สวัสดีแฟนข่าวเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านทุกคนกันครับเรามาดูข่าวเลสเตอร์ในช่วงเช้าของวันที่ 1 กันยายนกันดีกว่านะครับเรามาเริ่มกันที่ข่าวนี้ จิ้งจอกยืมลุคแมนทั้งซีซั่นพร้อมกับทางดิวพ่วงซื้อขาด โดยทางเลสเตอร์ซิตี้จัดการเซ็นสัญญายืมตัวอเดโมล่าลุคแมนไปอีกจอมพริ้วมาจากทางไลป์ซิกตลอดทั้งฤดูกาลพร้อมออปชั่นซื้อขาดเป็นที่เรียบร้อย โดยดาวเตะวัย3 ปีรายนี้ใช้เวลาตลอดฤดูกาลที่แล้วกับทางฟูลแลมแบบยืมตัวโดยลงสนามไปทั้งสิ้น 35 นัดรวมทุกรายการและก็ทำไปแล้ว 4 ประตูทว่าก็ไม่สามารถช่วยให้สโมสรในถิ่นคราเวนคอนเชสรอดพ้นจากการตกชั้นในทางภารกิจได้เลยนะโดยดีทางปีกชาลตันใช้เวลากว่า 2 ปีครึ่งในการค้าแข่งกับทางเอเวอร์ตันก่อนที่จะย้ายไปไลป์ซิกนะฮะแบบถาวรในช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2019 แต่ก็ได้ลงสนามไปเพียงแค่ 3 เกมเท่านั้นซึ่งลุคแมนได้กล่าวมาว่าผมดีใจที่ได้มาอยู่ที่นี่นะรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้อยู่กับสโมสรใหญ่และก็มีประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่และกลุ่มนักเตะนั้นที่เต็มไปด้วยคุณภาพสิ่งอำนวยความสะดวกที่นั่นน่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมากมันน่าทึ่งเป็นอย่างมากนะและผมก็แทบจะรอไม่ไหวแล้วที่จะเริ่มต้นที่นี่แล้วผมคิดว่าสภาพแวดล้อมมีความสำคัญเป็นอย่างมากกับผู้เล่นดังนั้นนี่เป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับผมที่จะทำงานหนักทุกวันและก็ช่วยให้ผมดีขึ้นไปอีกนะ ธนวัฒน์เล่น 75 นาทีเลสเตอร์U21 ปีบุกพ่ายฟลีตวูดทาวน์แบบยับเยินไป 1-4 โดยงานนี้เจ้าหนูธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรผ่านความฟิตช่วยเลสเตอร์ซิตี้ U21 ปีบุกไปเยือนฟลีตวูดทาวน์ในศึกปาป้าจอนโทฟี่รอบแบ่งกลุ่มก่อนจะพ่ายฟลีตวูดทาวน์เป็น 1-4 ซึ่งเจ้าหนูกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรสลัดอาการบาดเจ็บช่วยเลสเตอร์ซิตี้ U21 ปีลงเล่นฟุตบอลถ้วยปาป้าจอนโทฟี่รอบแบ่งกลุ่มนัดแรกกับทางฟลีตวูดทาวน์ซึ่งฟุตบอลถ้วยรายการนี้ทีมจากทางภารกิจจะต้องใช้ทีมระดับ U20 ปีเท่านั้นส่วนทางฟลีตวูดทาวน์ซึ่งเป็นทีมระดับอาลีกวันที่สามารถใช้ผู้เล่นที่ไม่จำกัดอายุลงสนามได้ในครั้งนี้ เกมนี้เล่นกันที่สนามไฮเบอรี่สเตเดียม เบนพิตี้จัดทางธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรลงบัญชาการแดนกลางเริ่มเกมได้เพียงแค่ 6 นาทีเจ้าบ้านฟลีตวูดทาวน์ออกนำเป็น 1-0 จากการยิงของคารัมมอร์ตัน 26 นาทีต่อมาธนวัฒน์โยนลูกเตะมุมทางด้านซ้ายและก็เป็นอีธานในจังหวะยิงด้วยซ้ายเกือบเป็นประตูตามตีเสมอให้กับทางเลสเตอร์ซิตี้แล้ว 42 ที่ต่อมาคารัมมอร์ตันเบิ้ลเม็ดที่ 2 พาเจ้าบ้านออกนำไป 2-0 และก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ เข้าสู่ครึ่งหลังนาที 48 นะผมงานนี้เจ้าบ้านหนีห่างไปเป็น 3-0 จากทางคารัมมอร์ตันและก็เป็นแฮตทริกของเจ้าตัวในเกมนี้ นาที 60 นั้นไบรอัน เอ็ดมอนสันยิงให้เจ้าบ้านออกนำไปไกลถึง 4-0 นาที 75 เจคอบ วิลคิงยิงให้กับทางเลสเตอร์ตามมาเป็น 1-4 จากนั้นนาที 75 นะผมเจ้ากันถูกถอดออกจากสนามจนครบ 90 นาทีเลสเตอร์U21 ปีบุกพ่ายกับทางฟรินวูดทาวไป 4-1 ในเกมนี้ แซมฮิลย้ายร่วมทีมเบอร์ตันอันเบียนด้วยสัญญายืมตัว โดยแซมฮิลจากกองหลังดาวรุ่งของทางเลสเตอร์ซิตี้ย้ายร่วมทีมเบอร์ตันอันเบียนทีมในศึกลีกวันด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลซึ่งกองหลังดาวรุ่งวัย10 ปีรายนี้ย้ายกับทางเชสเตอร์มาอยู่กับทางเลสเตอร์ซิตี้เมื่อปี 2017 ก่อนจะย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับทางซันฟอร์ดซิตี้และก็เบอร์ตันอันเบียนเขาคนนี้ยิงประตูแรกกับทางเบอร์ตันในเกมพบกับทางชาร์ลตันเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2020 และฤดูกาลนี้ฮิลจะไปพัฒนาฝีเท้ากันต่อกับทางเบอร์ตันซึ่งมีเกมบุกไปเยือนโบลตันวันเดอร์เลอร์ในวันจันทร์ที่ 6 กันยายนที่ถึงนี้ มันคือฝันที่เป็นจริงสำหรับผมเคนนัน ดิเบอรี่ฮอลล์ โดยกันทางเคนนัน ดิเบอรี่ฮอลล์มิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย 22 ปีรายนี้เผยความรู้สึกสุดประทับใจหลังได้ประเดิมสนามในศึกพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกในชีวิตกับทางเลสเตอร์ซิตี้ในเกมที่บุกไปชนะนอริชซิตี้ไป 2-1 โดยดิเบอรี่ฮอลล์นั้นเป็นนักเตะฝึกหัดของทีมตั้งแต่อายุ 8 ขวบถูกส่งลงสนามไปเล่นแทนที่เจมส์ แมดดิสันในช่วง 4 นาทีสุดท้ายของเกม โดยเขาจะบอกว่าคุณไม่สามารถขออะไรไปมากกว่านี้ได้แล้วมันคือความฝันที่เป็นจริงสำหรับผมบางทีมันอาจจะเป็นหนึ่งในวันที่ดีที่สุดของชีวิตของผมสำหรับชีวิตในการค้าแข้งผมมีความสุขที่สุดที่สุดท้ายแล้วสามารถพูดได้เลยว่าผมได้เล่นในศึกพรีเมียร์ลีกแล้วมันทำให้ผมภูมิใจและผมเองก็มีความสุขขอบคุณทุกคนสำหรับการช่วยเหลือตลอดเส้นทางในครั้งนี้ โดยทางเลสเตอร์ขึ้นนำนอริชไป 2-1 ในช่วงท้ายเกมและนั่นทำให้ทางโรเจอร์นั้นต้องการจะเน้นเกมรับมากยิ่งขึ้นในการส่งดิเบอรี่ฮอลล์ลงไปเล่นแทนเจมส์ แมดดิสันนาทีที่ 86 ในครั้งนี้ โดยทางเบรนดอน โรเจอร์เขาแค่บอกให้ผมลงสนามและก็สนุกกับการเล่นทำให้แน่ใจมาว่าคุณทำงานได้ดีแม้ในช่วงที่ไม่ได้ครองบอลรักษาโครงสร้างเกมให้ดีเล่นอย่างมีวินัยแต่สำคัญที่สุดก็คือสนุกกับเกมเพราะมันคือวันที่ผมรอคอยมาทั้งชีวิต มันช่วยให้ผมมีความเชื่อมั่นเพิ่มมากยิ่งขึ้น เขาเชื่อมั่นในตัวผมแม้จะเป็นช่วงที่ยากของเกมผมลงสนามในช่วงที่นอริชซิตี้พยายามหาโอกาสตามยิงตีเสมอและพวกเขาก็กดดันเราได้ดี ผมรู้ว่ามันจะเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างตึงเครียดนะและยากในการลงเล่น แต่ผมนั้นมีความสุขที่ช่วยให้ทีมยังอยู่ในเกมได้และกลับไปพร้อมกับ3คะแนนเพราะนั่นทำให้เรานั้นมีความสุขมากยิ่งขึ้นไปอีกดิเบอรี่ฮอลล์คนนี้ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ เลสเตอร์ เซาท์แฮมป์ตัน และก็นอตติงแฮมฟอเรสต์แสดงความสนใจในกองหลังของทีม โดยทางเลสเตอร์ซิตี้ เซาท์แฮมป์ตัน และก็นอตติงแฮมฟอเรสต์มีทั้งหมดติดต่อมิดเดิลเพื่อจะลงทะเบียนความสนใจในช่วงปลายเต็มรูปแบบในการกลับมาของเดเจตสเปซ ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยสเปซตกเป็นข่าวกับการออกจากสนามริเวอร์ไซด์สเตเดียมตลอดช่วงซัมเมอร์นี้ ถึงแม้ว่าการเคลื่อนไหวต่างๆใดๆก็ตามสำหรับเขานั้นยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงจนถึงตอนนี้ โดยหน้าต่างการโอนจะถูกปิดลงในเวลา 23 นาฬิกาเป็นต้นไป อย่างไรก็ตามฟูลแบ็กรายนี้ยังคงอำลามิดเดิลสโบนะฮะในช่วงซัมเมอร์นี้ เนื่องจากพวกเขาได้เห็นความสนใจในตัวของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมากจากทั้งพรีเมียร์ลีกและก็แชมเปี้ยนชิพ โดยทีมชั้นนำจากทางเลสเตอร์และก็เซาท์แฮมป์ตันพร้อมด้วยทีมแชมเปี้ยนชิพนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ติดต่อไปที่โบโรเพื่อขอซื้อสเปซในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา โดยฝ่ายยอร์กเชียร์ได้ยื่นข้อเสนอรวมทั้งเงินกู้และก็เงินกู้พร้อมตัวเลือกในการซื้อ จากทางเลสเตอร์ซิตี้เซาท์แฮมป์ตันและก็ฟอเรสต์ โดยหากสเปซคนนี้ย้ายทางริเวอร์ไซด์สเตเดียมก่อนถึงเส้นตายในการโอนก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นสัญญายืมตัวครั้งแรกแม้ว่าจะมีอย่างน้อยหนึ่งสโมสรในหมู่คู่ครองของเขาต้องการจะมีตัวเลือกในการซื้อเขาในช่วงซัมเมอร์หน้าก็ตามที แม้จะเหลือเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีในการโอนย้ายนะฮะสโมสรก็สามารถลงทะเบียนในการซื้อขายซึ่งจะเสนอให้พวกเขาเพิ่มอีก2ชั่วโมงเพื่อจะปิดดีลสำหรับผู้เล่นคนหนึ่งและสเปซก็สามารถปิดทางออกได้แม้ว่าหน้าต่างการโอนจะปิดตัวลงก็ตามที เมื่อเวลาหมดลงอย่างรวดเร็วข้อตกลงใดๆสำหรับดาราหน้าใหม่อย่างโบโรในตอนนี้คาดกันว่าต้องหยุดชะงัดลงอย่างแน่นอน และคลิปข่าวเลสเตอร์ช่วงเช้านี้ก็จบเพียงเท่านี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ให้กับผมกันด้วยครับ